ยินดีต้อนรับสู่ช่อง USA Auto Car Review ที่เรานำเสนอข้อมูลล่าสุดและเจาะลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีป้องกันประเทศและยานยนต์ล้ำยุคแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับระบบขีปนาวุธ KT-1 ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มขีปนาวุธทางยุทธวิธีรุ่นใหม่ที่แสดงถึงการก้าวกระโดดครั้งสำคัญในด้านความแม่นยำและนวัตกรรมทางทหารขั้นสูงถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของสนามรบยุคใหม่ KT-1 ได้รับการพัฒนาภายใต้เทคโนโลยีการนำวิถี การขับเคลื่อนและความยืดหยุ่นของหัวรบที่ทันสมัยที่สุดทำให้มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังในคลังแสงของกองทัพใดๆ ขีปนาวุธ KT-1 ได้รับการออกแบบให้รองรับภารกิจหลากหลายรูปแบบ สามารถยิงจากแพลตฟอร์มภาคพื้นดินและทางอากาศได้หลากหลายพร้อมความแม่นยำสูงและตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว รูปร่างแอโรไดนามิกมีการออกแบบเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ ในขณะที่ยังคงรักษาเสถียรภาพและการควบคุมระหว่างการบินอย่างเหมาะสม ตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ สี่ เมตร พร้อมปีกพับได้ที่กางออกหลังยิง เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการบิน โดยเฉพาะในภูมิประเทศที่ซับซ้อนและความเร็วสูง หัวใจหลักของ KT-1 คือระบบขับเคลื่อน สอง ขั้นตอนแบบผสมผสาน โดยใช้เชื้อเพลิงแข็งในระยะเริ่มต้น และเครื่องยนต์แรมเจ็ตสำหรับการเดินทางความเร็วเหนือเสียงต่อเนื่อง ระบบนี้ทำให้ KT-1 สามารถทำความเร็วได้เกิน Mach สาม และมีพิสัยการยิงไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ความสามารถในการโจมตีระยะไกลนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำจากระยะปลอดภัยช่วยให้สามารถปฏิบัติการได้โดยไม่เสี่ยงต่อทรัพย์สินแนวหน้า สิ่งที่ทำให้ KT-1 ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นกว่าระบบขีปนาวุธยุทธวิธีรุ่นก่อนๆ คือเทคโนโลยีการนำวิถีและการนำทางขั้นสูง ซึ่งประกอบด้วยระบบนำทางด้วยแรงเฉื่อย จี พี เอส และเซ็นเซอร์จับภูมิประเทศช่วยให้มั่นใจในความแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ถูกรบกวนสัญญาณหรือไม่สามารถใช้ จี พี เอส ได้นอกจากนี้ยังมีโมดูล เอ ไอ สำหรับช่วยในการค้นหาเป้าหมายวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์เพื่อปรับทิศทางการบินใหม่ และสามารถเลือกเป้าหมายที่สำคัญหรือเป้าหมายเคลื่อนที่ได้อย่างอัตโนมัติระบบนี้ยังรองรับการสื่อสารผ่านลิงก์ข้อมูลแบบเข้ารหัส สามารถอัปเดตภารกิจหรือเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศได้ตามสถานการณ์ จุดแข็งอีกอย่างของ KT-1 คือความยืดหยุ่นของหัวรบโดยสามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายชนิดตามภารกิจ เช่นหัวรบแรงระเบิดสูงหัวรบเจาะเกราะหรือแม้แต่หัวรบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้ขีปนาวุธนี้เหมาะสำหรับการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ตั้งแต่การทำลายที่มั่นใต้ดินการโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ไปจนถึงการทำลายโครงสร้างพื้นฐานหรือศูนย์สื่อสารของข้าศึก หัวรบยังมีระบบจุดชนวนอัจฉริยะที่สามารถตั้งโหมดการระเบิดแบบกลางอากาศ กระทบเป้าหมายหรือระเบิดหน่วงเวลาได้ตามความต้องการทางยุทธวิธี KT-1 ยังออกแบบให้สามารถใช้ร่วมกับรถยิงหลากหลายชนิด ทั้งแบบล้อและแบบสายพานทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วพร้อมความสามารถในการยิงอย่างรวดเร็วในสถานการณ์สนามรบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในด้านความพร้อมใช้งานและการบำรุงรักษา ขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้โครงสร้างแบบโมดูลาร์ทำให้การบำรุงรักษาและฝึกอบรมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูง ระบบตรวจสอบตนเองสามารถตรวจสอบความพร้อมใช้งานของตัวระบบตลอดเวลา และแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่บำรุงรักษาเมื่อตรวจพบความผิดปกติ ลดเวลาการหยุดใช้งานและเพิ่มความพร้อมในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ระบบ KT-1 ยังรองรับการปฏิบัติการร่วมกับประเทศพันธมิตร โดยสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายสั่งการที่ใช้มาตรฐาน NATO ทำให้สามารถดำเนินการร่วมกับกำลังพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ รองรับการรบแบบเครือข่ายและการแลกเปลี่ยนข้อมูลในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากผลการทดสอบภาคสนามขีปนาวุธ KT-1 แสดงผลลัพธ์ที่น่าพอใจทั้งในด้านความแม่นยำและความเชื่อถือได้ ไม่ว่าจะยิงจากฐานที่ตั้งหรือจากยานพาหนะเคลื่อนที่ มันยังคงรักษาความแม่นยำของเป้าหมายและความรวดเร็วในการใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยม การทดสอบในภูมิประเทศหลากหลายยังยืนยันว่า KT-1 เหมาะสมสำหรับการใช้งานในทุกสภาพแวดล้อม KT-1 ยังสะท้อนแนวโน้มใหม่ขององค์การนำปัญญาประดิษฐ์และระบบปรับตัวอัตโนมัติมาใช้ในยุทโธปกรณ์ ซึ่งอาจนำไปสู่การปฏิบัติการที่มีความเป็นอัตโนมัติมากขึ้น ตอบสนองเร็วขึ้น และสามารถวางแผนภารกิจได้อย่างยืดหยุ่นในอนาคต สุดท้ายนี้ขีปนาวุธ KT-1 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องมือทางทหารทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในสงครามยุคใหม่ ด้วยความเร็วระยะทำการความแม่นยำและความยืดหยุ่นที่ยอดเยี่ยมทำให้มันกลายเป็นอาวุธหลักที่จะถูกใช้งานในกองทัพของหลายประเทศในอนาคต หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับระบบยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราที่นี่คือ USA Auto Car Review ช่องที่ให้ข้อมูลลึกและแม่นยำที่สุดเกี่ยวกับโลกของเทคโนโลยียุทธศาสตร์และยานยนต์ในปี สองพันยี่สิบห้า และอนาคต